กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกห้านะครับ เม็ดเดียวนะครับ ขนมไทยนะครับ เลขธูปปู่นะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม แปดสามเก้า แปดสามหก แปดสามเก้า แปดสามหก แปดสามเก้า แปดสามหกนะครับ อัดหนักๆนะครับสองตัวนะครับ แปดสาม สามเก้า สองห้า สามห้า แปดสาม สามเก้า สองห้า สามห้านะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขวัดดวงเม็ดเดียวขนมไทย เลขธูปปู่นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งมีนาหกห้านะครับ เจ๊พรนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เจ๊พรนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลักแปดนะครับ เด่นแปดวิ่งแปดลูดแปดนะครับ สายวิ่งสายลูดชอบแปดงวดนี้ จัดเลยนะครับท่านผู้ชมชอบแปดงวดนี้นะครับ หกแปด แปดหก หกแปด แปดหก หกแปด แปดหกนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เจ๊พรนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งมีนาหกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ผลไม้นะครับ ให้มานะครับให้หลักห้านะครับเด่นห้าวิ่งห้าลูดห้านะครับ สายวิ่งสายลูดชอบห้างวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชมสองตัวนะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสามนะครับ เม็ดเดียวนะครับสองตัวนะครับห้าแปด ห้าแปด ห้าแปดนะครับสามตัวนะครับท่านผู้ชม เก้าสามห้า เก้าสามห้า เก้าสามห้านะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม โชคดีมีโชคนะครับ มันๆเฮงๆ ทุกทุกท่าน ทุกทุกคน กราบสวัสดีครับ รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง